ผู้มีบุญทุกคน
ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย มีธรรมภาษิตอยู่บทหนึ่ง ธรรมจารีสุขังเสติ คนประพฤติธรรม ย่อมอยู่เป็นสุข คุณพรรณลายวานิชยากุลานนท์ เป็นบุคคลทำงานตั้งแต่สาว จนอายุ70กว่าจะ80อยู่แล้ว เลี้ยงลูก เลี้ยงหลาน ด้วยความรักและความผูกพันดังกล่าว ยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่าเป็นคนใจกว้าง กับพี่กับน้อง กับญาติใจกว้างมากเลย ห่วงใยทุกคน รักทุกคนดังกล่าว จึงเป็นที่มาของความตั้งใจจริง มีอะไรก็โอ้โห เลี้ยงทุเรียนทั้งวัด เลี้ยงขนมซึ่งทำไว้อย่างดีเลย ทั้งวัดดังกล่าว ถามว่าทำไมต้องทำอย่างนั้น ความที่เป็นคนใจกว้างของท่าน ประพฤติธรรมอย่างสม่ำเสมอ หมายถึงว่า มีธรรมประจำจิตเสมอเสมอ ใจใส ใจสบาย ใจเบิกบาน ขึ้นชื่อว่าหลวงพ่อวัดปากน้ำต้องไป ศรัทธาในหลวงพ่อวัดปากน้ำ เวลามีงาน รูปใดรูปหนึ่งของวัดปากน้ำต้องไป เช่นเจ้าคุณพระวิสุทธิวงศาจารย์มรณภาพต้องไปเป็นเจ้าภาพร่วมกัน เจ้าพระคุณสมเด็จ พระมหารัชมังคลาจารย์มรณภาพก็ไปเป็นเจ้าภาพร่วมกัน ถามว่าเป็นเพราะอะไรเชื่อมโยง ใจเย็นใจใสใจสบาย ท่านบอกว่าหลวงพ่อวัดปากน้ำสอนหล่อหลอม ให้ประพฤติธรรมอยู่ในธรรมเสมอ ให้ใจใส ให้ใจสบาย ให้ใจเบิกบานทำอย่างนี้เสมอ ชีวิต จึงดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นโดยตลอด จนกระทั่งประสบความสำเร็จในชีวิตทุกอย่างมีครบเรียบร้อย พอใจใส ใจสบาย สมบัติใหญ่ ก็ ใกล้เข้ามาทุกทีและก็ได้สมบัติใหญ่ดังกล่าว ขอท่านผู้มีบุญทั้งหลายยึดหลัก ให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา เมื่อให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาแล้ว การต้องให้จำเป็นดูแลพ่อแม่ พ่อแม่ดูแลเราเราก็ดูพ่อแม่ ญาติพี่น้องดูแลเราเราก็ดูแลญาติพี่น้องเป็นความเยื่อใยต่อกัน รักษาศีล กั้นใจไม่ทำชั่วไม่ทำความเดือดร้อน มันจะมีผล เมื่ออายุมากเข้าพบมากจะมีผล และสำคัญที่สุด นั่นก็คือว่า ต้องนั่งสมาธิภาวนา ให้ใจใส ให้ใจหยุดให้ใจนิ่งให้ใจเย็น เป็นสุขดังกล่าวแล้ว ก็ให้เกิดความสุขอันมโหฬาร ขอความสุขกาย ขอความสุขใจ จงบังเกิดมีกับสุภาพสตรีท่านนี้ พรรณราย วณิชยากุลานง สิทธิมัตถุสิทธิมัตถุสิทธิมัตถุอิทังพลัง เอตัสมิงรัตนสมิงธรรมทานเจตโสขอสิ่งที่หวังขอสิ่งที่ต้องการขอสิ่งที่ปรารถนาจงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีทันใดด้วยเถิด